วันนี้มาเที่ยวสวนที่จังหวัดกาญจนบุรี ไม่น่าเชื่อครับ มีลำไยฮะ ผมคิดว่ามีเฉพาะภาคเหนือ ที่เมืองกาญก็มีลำไย แล้วหวานด้วยเนี่ย ลองชิมดูฮะ น้ำเยอะก็จริงแต่เนื้อก็หวาน หวานจ่อยเลย อือหือ ผมว่ามันเริ่มต้นแล้วเนี่ย นี่ครับต้นมันเนี่ย
เดินไปเดินไป
เป็นพวงๆแล้วเนี่ย
นี่ไง
นี่หนึ่งพวง นี่หนึ่งพวงกำลังจะสุก เพิ่งเคยเห็นที่เมืองกาญมีลำไยครับ
เปิดได้เปิดได้โอ้โหดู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 โอ้โห
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆเห็นไหมครับ ดูเลยครับลำไยเป็นพวงเลย อันนี้เหมาต้นหนึ่งหมื่นนึงเจ้าของจะขายเปล่าไม่รู้เพราะมันหวานจัด ไม่ได้ใส่ยาไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ
ธรรมชาติล้วนๆ
ธรรมชาติจริง ๆ โอ้โห ผมนี่ผมกินจนเพลินนะกินจนแบบไม่หยุดเลยเนี่ยเม็ดไปอย่างเงี้ยโอ้สุดยอดครับ
พี่ท่านวางยาน้องอ่ะ พี่ท่าน ไปไหนครับพี่ท่าน พี่ท่านวางยาผมอ่ะ